มีธรรมศีลห้า
ใช่แล้วท่าน
จ้าเจ้าค่ะ
ไหว้พระสวดมนต์ตลอดทั้งชีวิตนี้
ได้เจ้าค่ะ
แล้วก็ พอครบยี่สิบวันแล้วไปผ่าอออกทิ้งน้ำเลยได้ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยอย่าเก็บไว้เลยหนามันอันตรายตัวเจ้านั่นแหละค่ะพลังงานหนามากกว่าตัวเราแน่
ตะกรุด อ่ารู้ใช่ไหมฝังไว้ตรงไหน
หาไม่เจอค่ะเลยค่ะคำหาไม่เจอ <laughs> หนูก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วแต่จากด้านซ้ายจำได้ว่าต้นแขนด้านซ้าย
ท่านเทวดา ยังไงต้องไปเอ็กซเรย์หรือเปล่า
ก็ควรทำน่ะท่านเอ๋ยหากเจ้าเลยนั่นแหละหนาไม่เอาออกได้นั่นแหละค่ะพลังหนาจะแรงนั่นแหละเอ๋ยแต่เจ้าเลยควรสวดมนต์นั่นแหละท่านให้พลังบุญนั้นช่วยนั้นนั่นแหละหนอ
แต่
อ่ามันอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้
บางทีก็วิ่งอยู่ค่ะแต่ว่าหนูหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน
แต่รู้ตอนขาตอนขาฝังนี่รู้ใช่ไหมอยู่ตรงไหน
อ่าค่ะอยู่ด้านซ้าย
อ๋อแต่ตอนนี้คำแล้วไม่เจอ
ไม่ไม่เจอค่ะหนูไม่เจอคำหาไม่เจอ
ไม่เจอก็ไปเอ็กซเรย์เอา
ค่ะเจ้าค่ะ
เออ และสักน้ำมันก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากถือศีลห้าไหว้พระไปตลอดทั้งชีวิต
ค่ะไม่ไม่สามารถเอาออกได้ใช่ไหมคะ
นะ หาเรื่องเด็กจะต้อง ชื่ออะไรเตรียมอะไรบ้างเด็ก
เด็กชายหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะเพราะว่ากันไม่รู้ตัว มีคนมีพระทักมาเฉยค่ะก็ไม่เคยรู้ตัวเลย
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
อ่าเป็นชาย ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อคำพล
กำพล
ครับ
อ้าวกำพลกินอะไรบ้าง
กินข้าวหลวงตากินเบอร์เกอร์กินสปาเกตตี้
เบอร์เกอร์สปาเกตตี้อ่ะสองอย่าง
ข้าวข้าวก็ข้าวขาหมูข้าวมันไก่หลวงตา
อ่าอ่าอ่าเอาข้าวขาหมูอีกอย่างหนึ่งพอ
ครับ
น้ำหนมเซเว่น
ข้าวมันไก่ไม่ได้เหรอ
ฮะ
ขอข้าวมันไก่ด้วยครับ
ข้าวมันไก่อ่าอ่านี่กี่วันจะมาบวช
อ่าเดือนมิถุนาค่ะ
เวลาช่วงนี้ก็ไปใส่บาตรให้เขากินบ่อยๆเนี่ยสลับกันวันละอย่างอะไรเงี้ย
อ่าของพวกนี้เหรอคะ
ใช่ของที่เขาขอมาเนี่ย
อ๋ออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อจ้าจ้าทำเป็นใส่บาตรใช่ไหมคะ
ใส่บาตรไปเลยให้เขากินไปก่อน
ได้เจ้าค่ะ
เข้าใจป่ะอ้าว
ทีนี้จะถามถึงแม่ได้ไหมคะที่เสียไปว่า
เดี๋ยวก่อนทีละเรื่องยังไม่จบ
อ่า
แล้วก็ เสื้อผ้าเอาอะไร
เสื้อผ้าเหรอครับหลวงตา
จ้ะ
อาชุดนักกีฬาได้ไหมอ่ะ
เอานักกีฬาหนึ่งชุด
โอเค
ครับ
โอเคปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยครับหลวงตา
เอาอะไร
ปล่อยหอยขมสามโลนะแล้วก็ปล่อยปลาหมอสักสิบตัวครับ
ยี่สิบกับสามโล สังฆทานหนึ่งชุด
ปลาหมอสิบครับ
ปลาหมอสิบเหรอ
ครับ
หลวงตาแถมให้เหรอ
ไม่ก็หอยขมสามโลไง
ได้ปลาหมอสิบตัวแต่หลวงตาบอกว่ายี่สิบหนูได้ถามว่าแถมให้เหรอ
อ๋อเหรอ เอาไปเอาสิบตัวพอแล้ว แล้วสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
เธอจะมาเมื่อไหร่
เดือนมิถุนาค่ะเจ้าค่ะ
มิถุนาเพราะฉะนั้น
หลวงตา ขอตะกร้อหน่อยได้ไหมอ่ะ
ว่าล่ะตะกร้อ
ตะกร้อครับ
ไปซื้อลูกตะกร้อมาลูกหนึ่ง
ชุดกีฬาก็ชุด
อ่าเจ้าค่ะ
ไม่ใช่เล็กๆอย่างนี้นะแล้วก็
ตะกร้อของแท้เลยแหละ
อ่าแล้วอืม
ตะกร้อที่เขาเล่นเกมนะครับ
โอเคจ้ะ
อ่า มิถุนาจัดให้คราวนี้ และไอ้ตะกรุดห้าวันเนี่ยเอาอะไรบ้างถามมาเลยทีเดียว
ตะกรุดเหรอหลวงตา ถ้าไม่เอาอะไรถ้าชุดขาวได้ถ้าชุดกับสังฆทานนะครับ
อ่าชุดขาวใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละปู่บอกว่าเขาต้องสวดมนต์นะถ้าไม่สวดมนต์มันจะหาไม่เจอนะหลวงตา
ต้องสวดมนต์
เขาต้องสวดมนต์ไปตลอดแต่ตะกรุดนี่น่ากลัวนะ
อ่าอ่าอ่า
อืม ต้องต้อง
ก็ตั้งใจบำเพ็ญเพียรในยี่สิบวันนั่นแหละเดี๋ยวมันก็จะโผล่มาให้เห็นเองตามนี้
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปผ่าออก อ้าว
ชุดขาวหนึ่งชุด
หลวงตาถ้ามันอยู่ในลำไส้อ่ะ
เหรอตอนนี้เหรอ
มันวิ่งไปทั่วตัว
นั่นน่ะสิมันวิ่งไปทั่วตัวหมดแล้วอ่ะ
ค่ะน่าจะวิ่ง
ไปเอ็กซเรย์ก็คงไม่เจอหรอกหมอ
ค่ะวิ มันวิ่งอยู่ค่ะรู้สึกว่ามันวิ่งในร่างกายเนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
มันเป็นตะกรุดอะไรว่ามันถึงวิ่งได้
หนูก็ไม่ทราบค่ะหนูไป
ไปทำที่ไหน
ประหลอดเหรอ
ทำที่ วัดหลวงพ่อเจริญฐานยุตโตค่ะอยู่ วัดหนองบัวซอน
ไม่เขาฝังอะไรหลวงพ่อ
น่าจะเป็นตะกรุดเนี่ย
หลวงพ่อคูณเขาฝังเป็นตะกรุดทองคำใช่ไหมใต้ท้องแขนใช่ไหม
ตะกรุด
ถ้าอย่างของพ่อคุณเนี่ยจะเป็นตะกรุดทองคำแล้วของแม่ตะกรุดแบบไหน
ตะกรุด เป็นตะ ตะกรุดแบบไหนก็จำไม่ได้แล้วหลายปี
ทองเหลืองทองแดงอะไรเงี้ย
มันสีดำๆอ่ะ
เป็นเงิน
มันเป็นสีเหมือนตะกั่วนี่แหละอ่า
ดำๆเหรอ เหล็กเหล็กไหลป่ะ
จะกลัว
อ่าสีสีเป็นสีเหมือนสี
เป็นตะกั่ว
ไหนก็ได้แล้วหลวง
ตะกั่วนะคะ
ตะกั่วเหรอ
ตา
น่าจะเป็นสีตะกั่วนะคะ
ตะกั่วยิ่งอันตราย
ถ้ามันอยู่ในร่างกายไม่ได้หลวงตาเดี๋ยวอีก
<laughs> หนูก็จำไม่ได้
ตะกั่วเป็น
หน่อยอ่ะ
ตะกั่วประหลอดพวกนี้ใช่ไหม
ภาษาอังกฤษ ครับ
มันจะวิ่งไปทั่วตัว
ครับ
เอ๊ะหรือน่าจะเป็นประหลอดหนูก็ไม่ทราบนะคะ <laughs> มันก็นานปีมาแล้ว
อ่าอ่าอ่าก็หลังจากที่มาปฏิบัติแล้วตั้งใจปฏิบัติอธิษฐานเอาแล้วเดี๋ยว
อ่าเจ้าค่ะ
มีบุญก็ได้เจอเองตามนี้
เจ้าค่ะ
อ่า ตะกรุดก็เอาแค่ ชุดขาวอย่างเดียว
ชุดขาวหนึ่งสังฆทานหนึ่งครับ
ครับ
สังฆทานด้วย
ครับ
อ่าตามนี้ไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาก่อนนะคะ
จ้า